สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับช่วงพยากรณ์อากาศกันแล้วนะคะ คุณแป้งคะ ช่วงนี้ที่บ้านอากาศเป็นไงบ้างคะ
เมื่อเช้าเหรอคะ ก็ออกจากบ้านประมาณสัก11 โมงนะคะ อากาศก็เย็นๆค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนนะคะ ไม่ถึงกับหนาวมาก
เย็นเหรอคะดิฉันว่ามันธรรมดามากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเกิดดิฉันเนี่ยก็อากาศอย่างเงี้ยค่ะคุณแป้ง
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
แหมน่าอิจฉาจริงๆเลยค่ะ
ถ้างั้นเรามาดูภาคอื่นกันบ้างดีไหมคะ ภาคเหนือเป็นไงคะคุณแป้ง
อ๋อดีค่ะ ภาคเหนือนี่รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีความกดอากาศจากประเทศจีนนะคะลงมาค่ะความกดอากาศต่ำนะคะทำให้อากาศภาคเหนือตอนนี้นะคะค่อนข้างหนาวมากโดยเฉพาะบนดอยค่ะมีน้ำแข็งเกาะด้วยค่ะ
รู้ได้ไงคะคุณแป้ง
ไปมาค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ คุณแป้งไปมาตอนไหนคะ คุณแป้งจัดรายการกับดิฉันตลอดนะคะ
โอ้ก็ไปเมื่อวานนี่คะเนี่ยไปเช้าเย็นกลับอะค่ะปีนดอยวันเดียว
โกหกหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ค่ะ
<laughs> วิ่งขึ้น
ถ้างั้นภาคใต้เป็นไงบ้างคะ
ภาคใต้เหรอยังไม่ได้ไปเลยค่ะคุณหมายไปมายังคะ
อ๋อ ภาคใต้นะคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันคิดว่านะคะ จากความรู้ที่ฉันมีนะคะ
คิดว่า
<laughs> คิดว่า ค่ะ ดิฉันคิดว่านะคะ ตอนนี้นะคะ จะต้องมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เอ้ยไม่ใช่
สึนามิ
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ พัดมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาน้ำจากอ่าวไทย แล้วก็ทำให้ภาคใต้มีฝนตกค่ะ ตามที่ฉันเรียนสังคมมานะคะ ดิฉันว่านะคะ คุณแป้ง
พัดจากน้ำจากอ่าวไทยนี่หมายถึงสึนามิหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะคุณแป้ง สึนามิเกิดที่ทะเลอันดามันอยู่ฝั่งตะวันตกค่ะ
อ๋อ
โห คุณแป้งเรียนสังคมมาปะเนี่ย
ไม่ได้เรียนนะคะ
แล้วภาคอื่นล่ะคะคุณแป้ง
ภาคอื่น
คุณแป้งรู้อีกไหมคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบ <laughs> ถ้างั้นดิฉันว่านะคะ พยากรณ์อากาศเราไว้แค่นี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าดิฉันนะคะมีข่าวที่จะฝากค่ะ คือวันอาทิตย์ที่ 24 นี้นะคะ อย่าลืมเปิดช่อง 11 ตอนบ่ายโมงนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะพบกับนักร้องสาวสวยนะคะ ที่จะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์นี้ตอนบ่ายโมงช่อง 11 ค่ะ คุณแป้งคะ ตอนนี้ดิฉันว่าเรากลับไปมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรตาโตทั้งสองท่านดีไหมคะ
ค่ะหล่อไหมคะ
ไม่อะค่ะ งั้นๆนะคะ คุณแป้ง
ขอทีนึงค่ะ
เชิญกลับไปพบได้เลย
สวัสดีครับ
มาพบกับเราอีก2คนอีกแล้วนะครับ
ครับกับสองหนุ่มพิธีกรหน้าตาดีตาโตนะครับ
ตาโตตลอดกาลฮะ
ครับตาโตมากครับ
เมื่อกี้ที่เขามีการประชาสัมพันธ์ร้องเพลงคุณอุ้ยพอรู้เรื่องข่าวไหมฮะ
อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นการประกวดหมูร้องเพลงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เต็มจอเลยเหรอสิครับ
ใช่คือเสียงเพราะเต็มจอใช่ไหมครับ
เปล่าครับขนาดฮะ
อ๋อครับ
เมื่อกี้ตอนที่ฟังพยากรณ์อากาศกันนะครับมีสายข่าวรายงานมาจาก outdoor เลยนะครับข้างนอกอัปเดตสุดๆ
จริงเหรอครับ ใช่ครับนี่มาสดๆร้อนๆเลยครับโอ้โหร้อนเลยครับเนี่ย
เหมาะกับหน้าหนาวมากฮะต้องอุ่นๆ
มาเหยอย่างนี้ นี่นะครับป๋องครับคุณป๋อง
ป๋
mudsin ครับ
อง mudsin
ใช่ที่ตาโตกว่าเรามากๆอะครับ
ครับทำไมเหรอครับ
ใช่ครับนี่ครับโดดเรียนครับ
โดดเรียน
ไปกินโออิชิแกรนนะครับ
เพื่อนๆทำทีวีอยู่นี่โดดเรียน
ใช่ครับโออิชิแกรนเท่านั้นเลยครับ
ไป ไหนไปทำอะไร
กินดิครับโออิชิแกรนไปนั่งเยี่ยวเหรอครับ
<laughs> กินอะไรมั่งครับ
กินเหรอครับรู้สึกเมนูอาหารที่ได้มันมีกุ้งเทมปุระครับ
กุ้งเทมปุระ
ใช่ครับกุ้งเทมปุระครับ
กุ้งเทมปุระ
ครับแล้วมีกุ้ง lobster ด้วยนะครับ
กุ้งล็อบสเตอร์อีก
กุ้ง lobster ครับและมีกุ้งซูชิหน้ากุ้งครับ
ซูชิน่ากุ้งอีก
แต่รู้สึกว่าที่ป่องชอบสุดจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆครับกุ้งแห้งหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
กุ้งแห้ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ทำไมต้องมีแต่กุ้งนะครับ
ไม่รู้กินกุ้งแล้วหัวใจอบอุ่นหรือเปล่าครับหน้าหนาว
อ๋อหน้าหนาวใจจะได้ไม่สั่น
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมพักนี้สั่นนะครับ
ผมก็สั่นเหมือนกันฮะ
ต้อง ครับ นะครับ
คุณอุ้ยครับ
ครับ
ตัดทรงผมมาใหม่หรือเปล่าครับเพิ่งสังเกต
ใช่ครับ
ทรงอะไรครับเก่าๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับทรงแหยมยโสธรครับ
แยมนะฮะ <coughs> ไอครับไม่ใช่จามปวดเล่น
อ้าว ไอทำไมอะครับ
ฮะ I love you ครับ
อ๋อครับใครเลิฟใครอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะข้อนี้ ไม่รู้ว่าป๋องกับกุ้งหรือเปล่าอุ๊ยหลุดปาก
โอ้โห ไปบอกเขาทำไมเนี่ยฮะ
ไม่รู้เห็นชอบกินกุ้ง
เอาละครับ
ครับ
ก่อนเราจะจบในรายการนะครับก็มีคำคมเด็ดๆมาฝากพวกเรากันอีกแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะครับขอแทรกหน่อยฮะได้ข่าวว่าเนตโต้เดี๋ยวนี้ขับรถชอบใช้ทางลัดนะครับ
ทางลัดคืออะไรล่ะครับ
เพื่อการเดินทางที่เร็วขึ้นประหยัดน้ำมันครับเนตโต้ใช้ทางลัดตลอดเลยครับ
อ๋อ ต้องใช้ทางลัดใช่ไหมครับ
ครับ
สะกดไงครับรัดผมกระดกลิ้นไม่เป็นครับทางลัด
ผมก็กระโดดไม่เป็นครับเอาเป็นว่าเข้าใจว่าทางลัดแล้วกันฮะ
อ๋อ ครับทางลัดครับ
ทางลัดฮะ
ครับอ่ะก็มาฝากก่อนจบรายการนี้แล้วกันนะครับเบื่อแล้วครับ
อ่ะครับ ครับเริ่มเลยฮะ
สักวาหน้าหนาวสาวนอนตด
เหม็นไปหมดทั้งมุ้งยุงบินหนี
ตดเท่านั้นเหม็นยิ่งกว่า DDT
ยุงบินหนีไปหมดเพราะตดเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ